สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนถ่าน BIOS หรือถ่านเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กให้ดูนะครับให้ดูให้ชม การเปลี่ยนถ่านโน้ตบุ๊กนะครับถ่าน BIOS เนี่ยมันจะต้องแกะเครื่องนะครับจะมีบางรุ่นเท่านั้นที่ไม่ต้องแกะเครื่องเปิดฝาหลังมาหน่อยก็เจอเลยแต่ส่วนมากแล้วก็จะต้องแกะมาต้องใช้ทักษะในการแกะด้วยนะครับนะถ้าแกะไม่เป็นไม่เคยแกะไม่รู้วิธีการแกะก็พังแน่ๆนะครับนะ body ก็แตกนะครับนะ ถ่าน BIOS สีเหลืองเป็นถ่านใหม่ของผมนะครับนะอย่างตัวนี้เป็นถ่านเก่านะครับจะเอาง่ายๆเริ่มแรกก็คือแกะมันออกนะครับดูแกะก็แกะดีๆนะครับค่อยๆแกะดีๆระวังสายมันขาดเท่านั้นนะครับแกะออกไปนะครับนำถ่าน BIOS ตัวใหม่นะครับดูดีๆนะครับมันจะมี2 pin 3 pin ดูอย่างนี้เป็น2 pin นะครับ ดูให้มันเหมือนกันนะครับศึกษาดีๆก่อนนะถ้าซื้อมาผิดก็เสียดายของนะครับเสร็จแล้วก็เอาเสียบเข้าไปนะครับเสียบให้มันเข้าค่อยๆเสียบเข้าไปเมื่อเสียบเข้าไปได้แล้วนะครับเราก็ต้องทำการจัดวางให้เป็นระเบียบนะครับวางให้มันถูกล็อกของมันนะครับก็ตาม วิดีโอตามคลิปนี้เลยนะครับวางลงไป BIOS พวกนี้มันจะมี 3M ให้นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสวัสดีครับ